ด้านท้ายของสไลด์เนี่ยมันจะเป็น โจทย์มาให้ลองทำเล่นๆนะครับก็ลองไปซ้อมมือกันที่บ้านนะเป็นโจทย์แปลงหน่วยธรรมดานี่แหละนะครับ เนาะลองดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง ลองลองทำกันสักสามข้อไหม นะสำหรับครึ่งแรก สำหรับครั้งแรกของวิชาประมาณราคานะครับ เนื้อหาก็ประมาณนี้นะก็ต้อง เอ่อ อะไรนะคำนวณพื้นที่กับปริมาตรให้เป็นใช่ไหมครับ แล้วก็แปลงหน่วยให้เป็นนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองจิ้มจิ้มมาสัก สักสามข้อมาทำเล่นๆกันดีกว่านะ อ่ะแล้วเอาผมลองเลือกก่อนนะผมเลือกข้อหนึ่ง เลือกเรื่องปูกระเบื้องอันนี้เจอแน่ใช่ไหม มีอะไรอีก อืม อันนี้ดีกว่า อันนี้ใกล้ตัวเรา เรามีกฎหมายบอกว่ารถบรรทุกห้ามบรรทุกเกินกี่ตันแต่ว่า แต่ว่า อะไรนะเราไม่เคยทำตามนั้นเลยใช่ไหม จ่ายตังไปปุ๊บก็บรรทุกเกินได้ละนะครับ อ่ะ เป็นหนังอเมริกันใช่ไหมเราดูหนังฮอลลีวูดอย่างเงี้ยเราจะเจอว่าโอ้รถรถไอ้เข็ม ขนาดภาษาไทยเราเองเรายังเรียกเข็มไมล์เลยใช่ป่ะ เอ่อไอ้ตัว อะไรอ่ะหน้าปัดตัวคอนโซลรถอ่ะมันก็จะบอกถ้าในหนังฮอลลีวูดมันก็จะเป็นนี่แหละมันก็หน่วยมันก็จะเป็นไมล์ per hour ใช่ไหม แต่บ้านเราเนี่ยมันเป็นรถ อิงกับอังกฤษอิงกับญี่ปุ่นน่ะใช่ไหมหน่วยมันก็จะเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยคุ้นว่าเฮ้ยหกสิบห้าไมล์ต่อชั่วโมงนี่มันเร็วหรือช้าวะนะครับ วิธีทำง่ายๆเลยใช่ไหม เราจำตัวแปลงหน่วยได้ไหมครับไมล์กับกิโล จำตัวแปลงหน่วยได้ไหมครับ
ได้ครับ
หนึ่งไมล์เท่ากับ อ่า
หนึ่งจุดหก ห้าอะไรนะ
พันหก
อืมผมจำ
พันหกกิโล
ผมจำหนึ่งจุดหกใช่ไหม หนึ่งจุดหกกิโลเมตรต่อหนึ่งไมล์อย่างเงี้ยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะตรงไปตรงมาเลยใช่ไหมความเร็วหกสิบห้าไมล์ต่อชั่วโมงใช่ไหมครับ ถูกไหมผมเอาไปคูณตัวแปลงหน่วยของผมอ่ะ ก็จะเป็นอะไรนะหนึ่งไมล์ เท่ากับ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรใช่ไหมส่วนชั่วโมงนี่ไม่ต้องแปลงใช่ไหมครับเดี๋ยวไมล์กับไมล์ตัดกันผมก็แค่เอามาคูณกันใช่ป่ะ คูณกันได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเปิดเครื่องคิดเลขแป๊บ หกจุดห้า คูณ หนึ่งจุดหก อ่ามันก็จะเป็นเฮ้ยไม่ใช่ หกจุดห้า หกสิบห้าดิใช่ไหม อันนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยสี่ใช่ไหม กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ป่ะ เร็วไหมหกสิบห้าก็คือประมาณหนึ่งร้อยใช่ไหมครับก็ อย่างเงี้ยเราคุ้นเคยใช่ป่ะบอกหกสิบห้าไมล์ต่อชั่วโมงนึกไม่ออกไว้เร็วหรือช้าไว้ แต่ถ้าบอกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเอออันนี้มีเริ่มมีความรู้สึกว่าโอเคก็พอสมควรไว้ใช่ไหม อันนี้ก็ประมาณ ขับประมาณนี้ตำรวจยังไม่จับอะไรอย่างนี้นะ บ้านเรากฎหมายบอกว่าห้ามวิ่งเกินเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะมีประมาณว่าระยะผ่อนแบบตำรวจก็อาจจะยอมให้เร็วกว่านั้นนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ถ้าเป็นหลักการไม่แน่ใจว่าเป็นหลักการสากลป่ะนะแต่ว่าตอนที่ ไป เรียนอเมริกานี่แม่งฝรั่งมันก็บอกหลักเดียวกันนะคือสมมติมี speed limit อยู่ใช่ไหมว่าเท่านี้ เขาบอกว่ามึงเผื่อไปอีกสัก สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะตำรวจจะไม่จับอะไรเงี้ยเออเราก็จะเราก็จะจำเลขนั้นอย่างบ้านเราเนี่ยเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยขับร้อยหนึ่งตำรวจก็ยังไม่จับอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าฝรั่งก็เนี่ยครับหก หกสมมติ speed limit มันเป็นหกสิบห้าไมล์ต่อชั่วโมงอย่างเงี้ยก็ เราก็อาจจะขับสักเจ็ดสิบอะไรเงี้ยมันก็ยังพอพอไหวอยู่ตำรวจอาจจะไม่จับ แต่ว่าอย่าอย่าเกินเยอะนะครับตำรวจเอาจริงนะแล้วก็ไม่รู้เขามาจากไหนด้วยนะ ผมเคยเจอสองครั้งแล้วแหละไปเที่ยวสองทีนี่เจอ เอ่อ เจอแบบเนี้ยคือแบบขับแม่งอยู่กลางทะเลทรายเลยนะไปเป็นหมู่คณะอย่างเงี้ยขับกลางทะเลทรายเลยนะ มันก็ไอคนขับเนี่ยเราก็เตือนแล้วว่าอย่าอย่าขับเร็วเกิน limit ใช่ไหมแต่เขาก็บอกก็ไม่เห็นมีตำรวจเลยอ่ะทะเลทรายมันมองไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะ นั่นแหละมันก็เหยียบแบบไหนอยากทำเวลาไงเดินทางข้ามรัฐอยากจะไปเร็วๆอะไรเงี้ย เรียบร้อยสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็มีตำรวจออกมาจากไหนก็ไม่รู้วิ่งตามมาเสียค่าปรับไป แล้วค่าปรับฝรั่งนี่ไม่ได้ปรับแบบ ห้าร้อยอะไรอย่างนี้นะ มันเอา เขาเอาความเร็วที่เกินอ่ะเกินเท่าไหร่เกิน limit ไปเท่าไหร่จับคูณมี rate ด้วยนะมีเป็นขั้นๆอ่ะ ยิ่งเกินเยอะยิ่งแพงอะไรเงี้ยนะครับก็ เล่าให้ฟัง อ่ะ ข้อห้าทำไงครับข้อห้า ปูกระเบื้อง สมมุติเป็นห้องน้ำขนาดสามคูณสามนะครับเมตรนะแต่ว่าอยากจะปูกระเบื้องขนาดหกนิ้วคูณหกนิ้วฉันจะต้องซื้อกระเบื้องกี่แผ่นอย่างเงี้ย ทำไงครับ ในหัวเราทำไง
คิดพื้นที่ก่อนครับ
อ่าวิธีหนึ่งคือคิดพื้นที่ก่อนนะครับอ่ะผมก็คิดอย่างนี้ใช่ไหมสมมุติเราวาดรูปสามคูณสามเมตรใช่ไหมครับแล้วมันก็จะมีกระเบื้องขนาดเล็กๆใช่ไหมหกนิ้วคูณหกนิ้วเงี้ยเรียงๆไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ถูกไหมเงี้ยเรียงไปเรื่อยๆใช่ไหมถ้าเราคิดพื้นที่ก่อนอ่ะเราก็คิดภาพรวมใช่ไหมครับอันนี้ พื้นที่รวมเก้าตารางเมตรใช่ไหมครับ ส่วนพื้นที่กระเบื้องเป็นยังไงอ่ะเราจะเริ่มยุ่งแล้วจะเอาแปลงพื้นที่เล็กให้เป็นหน่วยใหญ่หรือว่าแปลงหน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วยเล็กเดี๋ยวลองดูดิ อันไหนสะดวกกว่าเลย เอา เดี๋ยวผมแปลงตารางเมตรให้เป็นตารางนิ้วดีกว่าแต่ว่าอันนี้เรารู้ละถ้าเป็นกระเบื้องใช่ไหมมันหกนิ้วคูณหกนิ้วมันก็จะหน่วยมันก็จะเป็นเท่าไหร่นะสามสิบหก ตารางนิ้วใช่ไหมสมมุติผมอยากแปลงเก้าตารางเมตรให้เป็นกี่ตารางนิ้วอย่างเงี้ยผมทำไงอ่ะ ก็ ทำยังไงดีวะ หนึ่งเราจำแปลงหน่วยอะไรได้มั่งหนึ่งเมตรเท่ากับ ผมว่าจำได้อีกอันหนึ่งนะหนึ่งเมตรเท่ากับ สามจุดสองแปด ฟุต นะผมก็เอาเลขนั้นมาแปลงเลยนะ ก็จะเป็นอ่ะเก้าตารางเมตรใช่ไหม เอาไปคูณกับหนึ่งเมตรเท่ากับ สามจุดสองแปด ฟุตนะครับ ถ้าเป็นตารางเมตรก็ทั้งหมดนี้ต้องยกกำลังสองยกกำลังสองนะครับเสร็จแล้วเรารู้ว่าหนึ่งฟุต เท่ากับสิบสองนิ้วใช่ไหม ก็ แต่ว่าต้องยกกำลังสองเพราะมันเป็นสองมิติใช่ไหม ผมก็จับคูณกันให้หมดเลยนะครับ ก็จะเป็นอะไรอ่ะ เก้าใช่ไหมคูณ สามจุดสองแปด กำลังสองนะครับ แล้วก็คูณ สิบสองกำลังสองโอเคไหม ก็จะออกมาเป็นนี่เลยหมื่นกว่านะครับ ตารางนิ้วโอเคไหมเพราะฉะนั้นเราจับสองตัวนี้หารกันใช่ไหมครับ กลายเป็นกระเบื้องเท่าไหร่ก็จับไอ้ตัวนี้ตั้งใช่ไหมแล้วเมื่อกี้หารด้วยสามสิบหกตารางนิ้วใช่ไหมครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสามเก้าสี่สองจุดแปดแปด หารด้วยสามหกอย่างเงี้ยนะครับก็เท่ากับว่าต้องซื้อสามสิบแปด เอ้ยสามร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสามแผ่น นะครับ แต่ว่า ก็อย่าซื้อเกินไปนักนะครับก็ ศูนย์จุดสาม แผ่นไม่มีใครขายเราก็ปัดเป็นจำนวนเต็มใช่ไหมก็ต้องซื้ออย่างน้อยสามร้อยแปดสิบแปดแผ่นนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนเราเรียนไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีคำแนะนำในหนังสือทุกทุกเรื่องเลยนะครับเขาก็จะบอกว่าให้ซื้อเผื่ออย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับงาน กระเบื้องอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าถ้าเป็นงานทรายงานหินต้องซื้อเผื่อตั้งนู่นนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยเพราะว่าขน ขนส่งขึ้นรถบรรทุกระหว่างทางนี่ก็อาจจะร่วงหล่นตามทางได้อะไรเงี้ยนะครับ อย่างนี้ถ้าซื้อเผื่อไปอีก สัก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตีกลมๆว่าฉันต้องซื้อมาสี่ร้อยแผ่นอะไรเงี้ยนะครับ โอเคไหม อ่ะมีมีอีกไอเดียหนึ่งซึ่งซึ่งถ้าเป็นผมเองอ่ะผมจะชอบคิดแบบนี้นะครับ โชว์ให้ดูก่อน ถ้าเป็นผมเองผมชอบคิดแบบนี้ เออผมชอบคิดเป็นว่า ด้านนี้สามเมตรใช่ไหม อันนี้สามเมตรใช่ไหมผมชอบคิดว่าด้านหนึ่งอ่ะต้องใช้กระเบื้องกี่แผ่น แล้วก็อีกด้านหนึ่งต้องใช้กระเบื้องกี่แผ่นนะครับ หกนิ้วเนี่ย มันคือผมผมรู้ว่าหนึ่งฟุตอ่ะ มันเท่ากับ สามสิบจุด สี่แปด เซนติเมตรใช่ไหมเพราะฉะนั้นครึ่งฟุตหรือว่าหกนิ้วเนี่ยมันก็จะเป็น สิบห้าจุดสองสี่ เซนใช่ป่ะ ถูกไหมครับเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะนับว่า ไอ้ด้านสามเมตรด้านหนึ่งนะต้องใช้กระเบื้องกี่แผ่น แล้วหมายถึงสมมุติแนวนอนน่ะแนวนอนสามเมตรนี่นะจะต้องใช้กี่แผ่น และแนวตั้งสามเมตรเนี่ยต้องใช้กี่แผ่น ผมก็จะเอา สามเมตรตั้งใช่ไหมสามเมตรนี่มันคือเท่าไหร่อ่ะสามเมตรมันคือสามร้อยเซนใช่ป่ะ ถูกไหมครับ หารด้วย สิบห้าจุดสองสี่ เซนน่ะ มันก็จะเท่ากับสิบเก้า อย่างตรงนี้ผมคำนวณได้ สิบเก้าจุดหกแปดห้า แผ่น นะครับ ก็ตีกลมๆว่าเป็นยี่สิบแผ่นไปเลยใช่ไหมยี่สิบแผ่นเพราะฉะนั้นแนวตั้งก็ต้องยี่สิบแผ่นเหมือนกันใช่ไหมครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นจับสองอันนี้คูณกันก็กลายเป็นว่าผมต้องซื้อสี่ร้อยแผ่น แถมยังต้องเผื่อแบบเวลาตัดแล้วหักด้วยนะเพราะว่านี่มันจะไม่เต็มแผ่นหรอกใช่ไหมเวลาเข้าขอบเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะเผื่อไปอีกสักยี่สิบแผ่นผมอาจจะซื้อเป็นสี่ร้อยยี่สิบหรือสี่ร้อยสี่สิบแผ่นอะไรเงี้ยนะครับ สังเกตว่าสอง สองวิธีคิดมันจะไม่เหมือนกันใช่ไหม ได้คำตอบไม่เหมือนกันถ้าเกิดเราเอาพื้นที่หารพื้นที่เนี่ย โดยโดยประสบการณ์ผมอะ ผมว่ามันจะ อะไรนะ น้อยน้อยกว่าที่ควรจะซื้อเออแต่ว่าถ้าคิดแบบนี้ถ้าคิดแบบอันหลังที่ผมทำให้ดูเนี่ยอันนี้ปลอดภัยยังไงก็มีเหลือนะครับ โอเคไหมครับ เลยข้อหนึ่งอันนี้น่าจะตรงไปตรงมา หน่วยน้ำหนักนี่เราไม่เคยพูดถึงกันเลยนะเมื่อกี้เราพูดถึงแต่ อะไรนะระยะทางใช่ไหมเราไม่เคยพูดถึงหน่วยมวลเลยใช่ไหม จำเลข กิโลกับปอนด์ได้ไหมครับว่ามันเปลี่ยนกันยังไงอ่ะ กิโลกับปอนด์เปลี่ยนกันยังไงครับ หนึ่งกิโลเท่ากับกี่ปอนด์ครับ หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับกี่ปอนด์จำได้ไหม
ประมาณสองจุดสองครับ
เออใช่ไหม ถูกไหมครับ อันเนี้ยผมก็จะเป็นเลขหนึ่งที่ผมจำได้นะครับ จำได้นี่ไม่ใช่เพราะเรียนวิศวะนะจำได้ตั้งแต่เด็กเลยนะเพราะว่าที่บ้านพ่อผมชอบดูมวยนะแล้วก็ผมก็จะแบบ อะไรนะแม่งรุ่น รุ่นแบนตัมเวทหนึ่งหนึ่งร้อยแปดปอนด์อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าร้อยแปดปอนด์แม่งหนักแค่ไหนใช่ไหมเพราะว่า เราชั่งน้ำหนักมาตั้งแต่เด็กจนโตก็หน่วยเป็นกิโลกรัมหมดเลยเงี้ยเราก็เวลาเราดูมวยเราต้องคอยเปลี่ยนกลับมาเป็นกิโลว่าตัวเล็กตัวใหญ่อะไรเงี้ยนะครับ ก็อ่ะได้มาจากการดูมวยทีนี้ รถบรรทุก สามสิบแปดตันหนึ่งตันเท่ากับกี่กิโลกรัมครับ ถ้าเป็นเมตริกตันแบบบ้านเราอ่ะก็จะเป็น หนึ่งพัน กิโลกรัมใช่ไหม แต่ถ้าเป็นตันอีกแบบนึงตันอังกฤษอ่ะมันก็คือเป็น สองพัน ปอนด์นะมันก็จะเป็นแบบคนละแบบกันแต่สมมุติว่าเอาเป็นตันบ้านเราก็จะเป็นพันกิโลใช่ไหม งั้นมีสามสิบแปดตันเป็นไงครับก็คิดเป็นกี่ปอนด์ล่ะก็คูณกันเข้าไปให้หมดใช่ไหมเนี่ย ถ้าเกิดกลัวหลงหน่วยเราก็ติดหน่วยไว้ข้างหลังเวลาเราคำนวณนะครับ หนึ่งตันนะผมก็จะคิดแบบนี้หนึ่งตันเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัมใช่ไหม แล้วก็แปลงหน่วยอีกหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับ สองจุดสอง ปอนด์อย่างเงี้ยผมก็จะคูณตลอดไปแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวหน่วยมันก็จะเช็คกันไปเองใช่ไหมครับสุดท้ายจะเหลือเป็นปอนด์อย่างเงี้ยนะครับ โอเคไหมยากไหม สบายๆนะ อันนี้ก็ ข้อที่เหลือลองไปทำเล่นกันดูเองนะครับ